สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้ามื้อนี้นึ่งปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องแจ่วปลาร้า จะแซ่บจะแซ่บหอมห่วยๆอยู่พี่น้องผักเต็มถาดคือเก่าแล้วจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ ข้าวเช้า
เปิด เปิดผ้าอบเฮา
อืม แนวแม็กเอ้ยหืมแนวมักแมงวันอีกแล้ว อืม เนื้อแน่น
ตึงเปี้ยอืม
อืมเนื้อแน่นตึ้มเลย อือหือ พูดไม่ขาดคำเลย ยอดสดๆเลยนะครับเนี่ย
ผักกระโดน
อือหือ
กินกับแจ่วปลาร้าเนี่ยเข้ากันครับ
แมนโอ้โห
น้องเนื้อแข็งดีขนาด บางกลางออกกันพี่น้อง โอ้ยจังกินง่าย
ดอกไอ้ดอกเลยนะ
ดอกผักชี
หวาน อืมหวานหวานนะครับกินสดเนี่ยอันนี้ไม่ได้สดแล้วนี่นึ่งมาแล้ว
แซ่บ ตัวแม่มันเสียแล้ว
อืม ลอกมาเลยก็ได้
อืม บรรยากาศดีครับ
เหมือนหน้าหนาวแล้ว
จะนอนเว้นดีเนาะ แก้วนี่กันถ้วยน้อยก็บ่อุ่นใจพี่น้อง <coughs> ได้กินแบบนี้จังค่อยเข้าถึงอีสานพี่น้อง อืม พอซะเถอะ ตะกี้บ่าวโหว่เราก็บ่ค่อยกินปลานั่นเลยพี่น้อง ซุมื้อนี้เรากินผักแล้ว
ของแซ่บเนาะ
อืม สมุนไพรมันอยู่กลางตัวพี่เด้อพี่น้องในพุงมันพี่เด้ เรื่องนั้น หามันเป็น
ลูกสมุนยิ่งหลายอยู่
บรรยากาศอย่างดีเลย
กินกับสมุนไพร อร่อย หอมตะไคร้
ย่างแซ่บ ไฟใส่ไฟใส่พี่น้องเอ้ยแหน่งจอกอเลยบัดนี้จ้า แซ่บผักแซ่บเนี่ยคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ